สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะสบายดียามเช้าๆทุกคนพอดีหาก็ตื่นนอนแล้วก็ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่าหาก็แล้วเนาะทุกคน อ่าเช้านี้เพิ่นก็คือออกไปเวียกละพอดีมื้อนี้นี่เป็นวันหยุดของเฮาเนาะก็เลยว่านี่ละ บ่ได้ออกไปเวียกไปนั่นนำทางอ่าสาวนีเพิ่นเนาะ ก็ตื่นมาแล้วก็เริ่มหิวเลยทุกคนก็เลยสิมาซอกแนวอยู่แนวกินเนาะพอดีเห็นทางสาวนีเพิ่นแต่งปะไว้ให้แล้วแหละเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้นี่เฮาสิได้แม่นหยังกินแด่สาวนีเพิ่นจัดการไว้ให้เรียบร้อยเบิดแล้วทุกคนก่อนที่ว่าเพิ่นสิออกไปเวียกเนาะ นี่เนาะทุกคน อันทำอิฐที่เห็นก็คือเป็น นี่ เนาะ ขัวชิ้นหมูใช้ผักกาดทุกคนเนาะสาวนีเพิ่นเกี่ยมปะไว้ให้โอ้ยแซ่บๆเลยทุกคน เนาะอันนี้เป็นอย่างที่หนึ่งมื้อนี้นี่ค่อนข้างจะมีหลายอย่างในหนึ่งเนาะเป็นพิเศษเลยทุกคน อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่ อยู่ในหม้อแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่า นี่เนาะ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ทุกคน สาวนีเพิ่นแต่งก็ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จึงออกไปเวียกไปนั่นเนาะทุกคน อ่าเฮาหาก็ตื่นมาทุกคนหาก็ตื่นมาล้างหน้าล้างตาแล้วก็ มาหาเบิ่งก็นี่เนาะ เห็นเป็นของครบของกินที่ทางสาวนีเพิ่นจัดการเอาไว้ให้เบิดละ แล้วก็ทางนี้เนาะ สาวนีเพิ่นก็หุงข้าวปะไว้นะ เพิ่นตื่นตั้งแต่ตอน พุ่นละ สามโมงสี่โมงพุ่นละเนาะทุกคนเนาะตื่นมาเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของพวกนี้นะ อ่า เนาะ กะสิประมาณนี้เมนูของเฮามื้อนี้ อ่าเนาะ มีอยู่สองอย่างหลักๆนี่ เนาะ นี่ตาแซ่บขนาดทุกคนเดี๋ยวเฮาไปต่างผ้าขาวผ้าน้ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆเนาะทุกคน มาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันนะตอนนี้ก็ห่างผ้าขาวผ้าน้ำเป็นเรียบร้อยของครบของกินก็มีอยู่สองอย่างเนาะมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิพิเศษกว่ามื้ออื่นๆหน่อยนึงนี่มีขัวชิ้นหมูใส่ผักเนาะผักกวางตุ้งนี่แหละแล้วก็แกงหน่อไม้เนาะอ่า นี่ พอดีไปพ้อใช้หน่อไม้อยู่ตลาดเนาะวันนี้เสาร์นี้เพิ่นน่าจะไปเลาะตลาดยามแลงๆ อาหารการกินของพวกเราก็ที่เป็นบางมื้อเนาะทุกคนแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะอืมพิเศษหน่อยหนึ่งทุกมื้อเรากินก็ส่วนหลายก็สิเป็นอาหารจานเดียวถ้าเป็นผักก็คือผักเป็นซี้นก็คือซี้นเป็นหนอก็คือหนอเป็นไข่ก็คือไข่หั้นนะแต่ว่ามื้อนี้นี่ได้กินหลายอย่างหน่อยหนึ่งพี่น้องก็มีอ่าสลับปะปนกันไปเนาะบางมื้อก็กินผักแหน่แต่ว่าส่วนหลายนี่ก็คือสิกินผักนั่นแหละทุกคนมื้อนี้เนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอื้อยๆอ้ายๆพี่ๆกินข้าวกับแม่นหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะอ่ากินข้าวตอนจักโมงเฮ็ดแม่นหยังกินนะหรือว่าไปหลิ้นไสมาไสก็สาคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์บอกเล่าแนะนำกันได้เนาะทุกคนเนาะคือความจริงมื้อนี้เป็นวันหยุดของเราเนาะเป็นวันหยุดของเราแต่ว่าบ่ได้ออกไปไสทุกคนแบบคนเดียวนะทุกคนไปไสเราก็บ่ช่างไปบ่กล้าสิไปไปผู้เดียวก็ย้านหลงแหน่ย้านสิซอกทางกลับบ่พ้อก็เลยบ่ช่างสิไปไสมีแต่อยู่ห้องความจริงอยากไปเลาะเนาะเลาะอ่าแบบเปิดหูเปิดตาเบิ่งความเจริญในอ่าเมืองในแม่นหยังซี้นะแล้วก็บ่มีโอกาสเทื่อเนาะพู้นล่ะอยู่ไปอีกจักหว่างจักใดเนาะหากว่าเรากับทางสาวนีเพิ่นหากอ่าได้เวลาที่ตรงกันก็อาจสิลองพากันไปเลาะหั้นเลาะนี่เนาะหาเฮ็ดคอนเทนต์หั้นนี่ไปนำทุกคนทางต่างแบบไปเปิดหูเปิดตานำซี้นะตอนนี้นี่เวลาอ่าเก้าโมงกับสามสิบเจ็ดนาทีเนาะทุกคนเดี๋ยว ถ่ายรูปเก็บไว้ทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่ค่อนข้างพิเศษคือจั่งที่บอกไปนะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่ผักอันนี้ แซ่บหลายเนาะทุกคนอาหารมื้อนี้นะ อื้อหือ คือ ตอนนี้เนาะ ก็เริ่มก้าวเข้าสู่เดือนที่สองของพวกเราแล้วทุกคน ในการมาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะ หลายๆอันหลายๆแนวก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติเนาะ ทั้งการอยู่การกิน บ่อนอยู่บ่อนนอน หลายๆอัน คือ ปกติหมดละ เท่าที่เรามาอาศัยอยู่ทางฝั่งไทยทุกๆอย่างน่ะ โอเคหมดเลยทุกคนแต่ว่าอากาศนี่อุ้ย ร้อนโพด อ่า พวกเรานอนห้องพัดลมนะทุกคนอืมโอ้ อากาศแบบมันร้อนอ้าวแล้ว พัดลมเอาบ่ค่อยอยู่ แบบ อ่าเวลาเรานอนน่ะเวลาเรานับเรานอนซี้ อ่าเปิดพัดลมใส่เนาะทั้งคืนเลยทุกคนทั้งวันทั้งคืนน่ะถ้าหากว่าได้อยู่ห้องคือเปิดพัดลมใส่ตลอดเลย ก็นอน หม้องใดที่ว่าลมพัดผ่านเนาะก็โอเคเย็น อ่าบ่เหนียวบ่นั่นปานใดแต่ว่าอ่าทางลุ่มเนาะทางที่ว่ามันติดกับที่นอนซี้นะ อ่าลมมันก็บ่ค่อยสิ แล่นผ่านได้ซี้ก็โอ้โธ่เหงื่อออกเนาะทุกคน นอนแต่ละมื้อก็ค่อนข้างจะเหนียวตัวพอสมควรน่ะ ดำมันร้อนอีหลีนะทุกคน แต่ที่เว้ามานี่มันก็เป็นปัญหาของอ่าคือจั่งพวกเราซี้เนาะ แต่มันมีวิธีแก้ไขทุกคนอย่างเช่นอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นมีเงื่อนไขซี้ก็ อ่า ขยับขึ้นไปอาศัยอยู่ห้องแอร์ซี้ก็โอ้ยสบายเลยทุกคนแต่ค่าใช้จ่ายก็น่าจะบานเติบเนาะ คือจั่งเราสิมาเฮ็ดเวียกอยู่ต่างบ้านต่างเมืองซี้ก็ต้องได้อาศัยแบบอ่าประหยัดใช้ประหยัดจ่ายนะ แบบอ่าบ่ร้ายบ่ดีก็ อยู่ไปเนาะ ก็ บ่รู้คือกันเนาะว่าทุกคนแบบอ่าเวลาเรากินข้าวกินน้ำแบบนี้มันสิมีเสียงดังอ่า แบบ เสียงดังโพดบ่นะเพราะว่าปกติก็เราก็เป็นคนที่ว่าอ่ากินข้าวกินน้ำก็คือกินแบบนี้อยู่แล้วนะเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าเบิ่งคือแบบบ่สุภาพหรือว่าแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ แต่ก็อยากอ่า แจ้งกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องจั่งซี้ ว่าอันนี้แบบมันเป็นการกินปกติของเราเนาะทุกคนเนาะ อ่าบ่หมด อิ่ม สงสัยนี่ สาวนี้เพิ่นคือสิเฮ็ดไว้ เพื่อให้เฮานำมื้อสายพุ่นแหละทุกคนตามเบิ่งนะเพราะว่าเฮ็ดค่อนข้างหลายมื้อนี้นะ ตอนสายก็น่าจะแม่นกินตัวนี้ล่ะ มื้อเช้านี่หิวแกงหน่อเนาะก็เลยซัดแกงหน่อก่อนทุกคน ค่ะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ข้าวก็เบิด แกงหน่อไม้ก็เบิดยังเหลืออันนี้เนาะปะไว้กินมื้อสายทุกคน ก็ ประมาณนี้เนาะ อี พี นี้ก็ แบบ อ่า มีแต่ อยู่ห้องนี่แหละเพราะว่าบ่ฮู้สิออกไปทางใดคือกันเนาะทุกคนแบบผู้เดียวไปทางใดก็บ่ช่างไปไปทางใดก็ย้านหลงย้านแม่นหยังซี้ก็เลยอ่าเฮ็ดได้แต่อยู่แต่ห้องนี่เนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นก็มีแต่เฮ็ดคลิปอยู่ในห้องให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะแนวใดก็ฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะหมดสุผู้สุคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดสนับสนุนเนาะทางอ่าพวกเฮานำเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สบายดีบ๊ายบาย